ตบมือดังๆให้คุณมนตรีหน่อยนะฮะท่านประธานได้มอบรางวัลพร้อมกับเจ๊จวงครับนี่ฮะเซอร์ไพรส์ครับนะฮะให้กระเป๋า
รวยเป็นพันล้านแล้วนะคะมอบแม่เออ มอเสียโซยแล้วมอซิโซโหนังอ่ะแต่แม่ซาวป่วนอ่ะ เออ เขาให้รางวัลรางวัล จองจอง หมอหมอหมอเสียจอง อาเซงอ่ะ
อาเซงอาเซง อาเซงอาเจอาเจ อาเจมาเร็วเจ
โอเค บริบูรณ์แล้วนะเฮงเฮง แจกเลย อ่าเราดูไปด้วยแล้วก็วันนี้นะคะอ่าให้เฮียพูดก่อน
ครับ ถ่ายรูปก่อนนะ
มองกล้องนี้นะครับ มองกล้องนี้ หนึ่งสองสาม
ค่ะวันนี้แฟนพันธุ์แท้นะคะของไซ้ย่งฮงและหลุยอิมยีซึ่งคนมากมายขอเสียงปรบมือให้เจ๊จูและนักแสดงด้วยนะวันนี้ราคาพิเศษนะคะ เล่นงิ้วดีไหมคะ สนุกไหมคะ รักไซ้ย่งฮงไหม รักหลุยอิมยีไหม รักเจ๊จวงไหม รักเลียวเฮียมนตรีไหม น่ารักมากเลยทุกท่าน ค่ะ วันนี้นะคะจะจับฉลาก ทองและโทรศัพท์นะคะรุ่นใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ทุกท่านนะคะที่มา
ครับ
เอาเบอร์เอาเบอร์ออกมานะคะเบอร์ที่มาเก้าวัน
ถ่ายรูปนะครับ ครับขอถ่ายรูปอีกรูปครับ
และ มาวันนี้นะคะก็มีรางวัลด้วยนะอย่าเพิ่งเสียใจให้ ถ่ายรูปก่อน แล้วก็
หนึ่งสองสามหนึ่ง
เดี๋ยวเจ๊จวงจะบอก
โอเคครับ
กติกานะคะ รอสักครู่หนึ่งกติกา ซึ่งแฟนพันธุ์แท้ทุกท่านของหลุยอิมหยีและไซหยงฮงไม่ผิดหวังกับเจ๊จวงแน่ๆ เพราะว่าทุกครั้งมาดูมีอาหารอร่อยเครื่องดื่มด้วย แล้วก็มีกลับบ้านมีของขวัญทุกท่าน ดีไหมคะ ดีนะคะ ขอเสียงปรบมือให้เจ๊จวงกับเฮียมนตรีด้วยค่ะ อ่าถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค
ครับขอบคุณครับ ก็ ขอสวัสดีแฟนๆพันธุ์แท้ของไซโยฮงนะฮะและลูกศิษย์ของ ไซทีหลุยหยีนะฮะ งานนี้นี่ก็เป็นงานบุญ เดือนเก้ากินเจนะฮะ วันนี้ก็กาเวอร์ชิวจับ ทางโรงเจเราก็ ส่งจิ๋วก็คงโจ้เรียบร้อยนะฮะก็ราบรื่นดีนะครับ ตลอดสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยฮะ พวกเราเนี่ย ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับเหนื่อยไหมฮะซอ
ลืมเหนื่อย
ครับไม่เหนื่อยฮะแต่ว่าวันนี้นะเหนื่อยจริงๆครับเพราะอะไรเพราะว่า ผู้ที่มาชม งิ้วไซโยฮงเนี่ยนะล้นหลามนะครับ ผมว่าสถานที่เรานะปกติมันก็กว้างนะวันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะเดินไปตรงไหนนะครับเพราะว่ามันมีแต่คนทั้งนั้นเลยครับ ตบมือให้กับเจ๊จวงหน่อยครับ
อ้าวเสียงเอกลักษณ์มาแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะรู้ว่าคนต้องมากนะคะเราก็เลยคุยชอใช้ปลา เก๋าตัวละยี่สิบสามโล สองตัว ห้าร้อยชามวันนี้หมด เรียบร้อยเพราะฉะนั้นกุ้งสิบสองโล อร่อยไหม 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 หมูเด้งสิบห้าโล นะคะเพราะฉะนั้นรักทุกๆท่านเลยมาไหว้ ขิวของหุบโจ้แล้วก็ไซตีหลุนหยีหุบโจ้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ผิดหวังเราจะมีแจก เงิน ลอตเตอรี่ กลับไปรวยอีก ดีไหม อ่าแล้วก็ จะมีอีกห้ารางวัลโทรศัพท์สามรางวัล ทองอีกสองรางวัล เราแจกห้ารางวัล แล้วคนที่มาครบเก้าคืน เดี๋ยวเวลาจับเสร็จนะคะ อย่าเพิ่งลุก คนที่มีบัตรไม่ครบต้องลุกกลับนะคะ แล้วพวกที่มีเก้าวันเก้าคืน นั่งเฉยๆ เรามีแจกอีกหนึ่งเด้งนะคะ ของขวัญอีกหนึ่งชิ้น ให้กับเก้าคืนเก้าวันนะคะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัล เฮียเกียนแจกยัง แจกลอตเตอรี่ก่อนนะคะ ในซองลอตเตอรี่มีเบอร์อะไร ดูไว้ เราจะจับห้าเบอร์เท่านั้น ตรงกับเบอร์ลอตเตอรี่ใคร ขึ้นมารับรางวัล ถ้าเราบอกว่าจับโทรศัพท์ เบอร์เจ็ดเก้าอ่าคุณก็ดูเลยนะคะ ว่าลอตเตอรี่ลงท้ายด้วยเจ็ดเก้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเจ็ดเก้ามารับ แต่ไม่ใช่เจ็ดเก้าอย่าขึ้นมา ต่อไปสองห้าใช่ไหม ดูด้วยอ่าสองห้าลุกขึ้นมานะคะ ดูที่ลอตเตอรี่ เบอร์อะไรเราไม่รู้ห้าเบอร์นะคะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณยีเจ้นะคะ แล้วก็อาหมวยนะ ลูกเจกี แล้วก็เจ๊บวยอ่าเจ๊จวงบอกว่าขอมาแสดงหน่อยนะ ทุกอ่ายีเจ้บอกหม้อนะหม้อนะว่าโอ๊ยจับหน่อยนะว่าตั้งเก๋าจับยีเจ้ก็เล่นได้ยีเจ้นะ เป็นอะไรที่ความจำเขาดี เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักหนังสือ แต่เก้าปีที่เขาเล่นที่วัฒนธรรมไทยกับเพชรพวง ถึงตอนนี้เก้าปีเจ๊จงว่าหมอซึ่งเลียวว่าตายีเจ้หอซึ่ง ถ้าลือใบซึ่งนะโอ้บอยเสียเลย ถ้าลือซึ่งนะโอ้ยเสียเลยอ่ายีเจ้บอกว่าฮ่อลือกับว่าตาว่าอะไรซึ่งห้าคืนสามคืนอยู่บ้านเจ๊หลีบอกตื่นเช้ามาก็ร้อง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 แต่ตรงเนี้ยตอนที่เขาเล่นตื่นขึ้นมาแล้วร้องร้องโอ้วันนี้พลาดไหมไม่พลาดใช่ไหมอ่าเจ๊บวยก็บอกมีแต่พระเอกของเขาที่เล่นได้ แต่เขาเป็นคนติดตามพระเอกแล้วก็เล่นได้ โอ้โหวันนี้โอเคไหมอ่า แล้วก็ขอชมนะคะอาหมวยนะคะเขาบอกว่ายีเจ้ อาหมวยโอยซึ่งเหรอ จริงไหมออกนาเห็นไหมที่โอยเชียงเคไอโอยซึ่ง ว่าสันปอกแกวันนี้ดูบทโอ้แจ๋วมากแตกเลยเพราะเมียหวยอาหวยอยู่ไหนอยู่ข้างๆนะกำกับด้วยโอ้โหอาหวยอยู่นี่โอ้โหอาหวย แล้วนี่แม่เหยียดเงี้ยฮะแกแกเลือกก็แล้วหัวฮี่วันนี้คือวันเฮงวันรวย วันดีใจวันโชคดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมลุยอิมหยี่หกเจ้านะคะ เดี๋ยวปลายปีเราจะมีงานอีกแต่วันนี้เจ๊จวงพอดีได้ไปสร้างกุฏิที่วัดไซ บางขุนเทียนนะคะ ก็ ได้คุยกับเจ้าอาวาสว่าปีหกห้า สิบปีพอดีจะสร้างกุฏิให้เขาหนึ่งหลัง ก็เลยสร้างสำเร็จ แต่อยากให้เพื่อนๆไปร่วมบุญด้วยกันนะ เท่าไหร่ก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าต้องรบกวนซองไม่ไม่ใช่อย่างนั้นแต่บุญคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าบุญใหญ่ ขอเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆญาติมาร่วมด้วยณวันที่ยี่สิบสามนะคะตุลาวันอาทิตย์ แปดโมงถึงที่วัดกันนะคะ เก้าโมงเราจะมีแห่ นะคะยิ่งใหญ่แล้วก็เจ๊เล็กเจ๊กอมหาชัย จะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวตอนแปดโมงแล้วตอนเที่ยง เราจะมีเลี้ยงโต๊ะ นะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้แจกบัตรวันนี้ไม่ได้แจกนะไปดูงิ้วหยี่เจ้ตรงไหน เดี๋ยวจะให้เจ๊อาเจ๊คิม ไปแจกให้นะคะ บัตรโต๊ะอะไร คุณต้องนั่งโต๊ะนั้นนั้นห้าสิบโต๊ะเนี่ยไปถึงวัดมันจะวุ่นวายนะคะทุกคนดูตามโต๊ะนั่งตามโต๊ะเวลาเขาแห่เสร็จกฐินเสร็จทุกคนฉลองนะคะโอเคนะเดี๋ยวเราจะมีแจกซองหน่อยนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวเรารบกวนแจกซองหน่อยนะคะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวไปแจกมันจะไกลวันนี้แจกเลยนะคะอ้าวเสร็จยัง
ครับตบมือเจ๊จวงหน่อยครับ
อ่าขอบคุณอีเจ้
ตบมือนะ